โอเคนะฮะ สวัสดีกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ เค ไอ จี คุณไอ Channel นะฮะ วันนี้ <coughs> เรามาอยู่กับเกม Minecraft Mod Pixelmon part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะฮะ อีก สี่ part เท่านั้นนะฮะ ก็จะจบแล้วนะ วันนี้ผมมีเป้าหมายที่จะมาทำ ทำอะไรวะ <laughs> ช่างหัวมันนะ ทำหนึ่งเตรียมของก่อน โอ้แร็กแป๊บหนึ่ง อันนี้เพิ่งเข้ามานะ ยังยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเลย ปวดหัวเลยนะไม่จบเลย เอาทอง อ่า นี่ไง ทอง เดี๋ยวขอดูหินก่อนนะฮะ เอาเยอะอยู่ เยอะอยู่ อ่า เราก็ใช้ไปเยอะอยู่ นะเอางี้ขอไปขุดหินก่อนนะฮะ เผาก่อน เสร็จแล้ว อ่ะกูจะเผาถังน้ำทำเพื่ออะไร ปวดหัวเลย น้ำ ถังน้ำไม่ได้เหนือเก้า เก้า แอล เก้า ก็คือ อะไรวะ ไอ L ก็ตัว ตัว ตัวอะไรวะ ตัว ตัวอะไรวะ ตัว รอเรือ เอ้ยไม่ลอลิง เออลอลิง เออ เก้าก็หมายคล้ายๆเลขเก้านะฮะ เลขเก้าเป็นพยัญชนะไทย นะก็เก้ารอเก้านั่นแหละ เออเก็บของก่อนเอางงไหมในวันนี้ <laughs> ออกมางงๆ ฮึบ ฮึบ อืม เอ้าเชี่ย อ่า ไปตรงนี้ ก็เก็บไว้ตรงนี้ เอา อ่ะ เล่นเชี่ยกูเนี่ย อ้าว ไม่ช็อตอีกแล้ว เก็บมา เก็บไว้นะฮะ ไว้ใช้สิ่งที่จำเป็น เฮ้ย เอาเพลง เอาเชี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ถุย ขอไปขุดหินก่อนนะฮะ โอเค ขุดหิน ทางไหนวะ อันนี้ยังไม่ค่อยเก่งนะฮะ พวกโลกนะ อีกสี่ part ยังไงก็ไม่เทพอยู่แล้วครับ ก็คือจะเริ่มเกมใหม่แล้วนะฮะ อ่า map ที่ไปนะฮะ ไอ้สิบกว่า part น่ะ นะฮะ ก็มีภาคสองแล้วนะ เห็นพี่แท็กเขาเล่น ผมก็ เออ อัดแน่ครับ <coughs> หัดแน่ นะฮะก็คือไม่พลาดอยู่แล้วแมปนี้ชอบชอบถูกใจถูกใจจอร์ส นะฮะ ขุดขุดฮะขุดไปเรื่อยๆฮะ ผมก็จะขุดมั่วๆนะฮะขุดมั่วๆไปก่อน ยังไม่ขุดเป็นทางๆนะ เออเอาทอดมาน้อยเนาะเดี๋ยวไปทำทอดก่อน ทอดน่าจะมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอวะ อาหารก็น้อยอีกโอ้ตายตายตาย วันนี้ เดี๋ยวขอตัดไม้แถวนี้กันผมจะลบไม้ไม่ไม่ดิไว้อย่างนี้แหละ ถามว่าถ้าเล่นจบแล้วจะลบโลกนี้ไหมลบนะน่าจะลบนะฮะลบแน่ๆก็คือมันจบแล้ว นะก็ไม่ใช่ว่ามันไม่จำเป็นนะก็คือ มันเปลืองเปลืองได้นะฮะก็จะไป อัดเกมต่อไปนะฮะก็คือ ค่อยบอกแล้วกัน ไม้เอ้ย โคเยอะอยู่นะแต่ไม้น้อยมากในจุดนี้ โอ้น้อยบ้านไหนวะเนี่ย เอาเช็ด ไม่มี เอ่อ เอ่อ นี่แล้วกัน ใช้หมดหมดไป เตรียมมาด้วยแล้วกัน โคไม่ แป๊บนึงนะฮะ โอเคกลับมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้มีคนลงมาแป๊บนึง ใส่หูฟังก่อนแป๊บนึง เนี่ย ก็เอาเช็ด อ่ะ กลับบ้านก่อน นะฮะถามว่าเอ้าทำไมพี่อยู่ที่นี่ก็คือมีคนลงมาก็เลยมาเก็บเวลรอนะฮะ ก็ ก็ตามนี้แหละครับ ไอ้เชี่ย ไงเอ๊ะ เอ๊ะ อู้เลยมาถึงผม โอเค เออยี่แปดแล้วปวดหัวเลยอ่ะชิบหายแล้วไง โอ้เชิต ผมอยากได้ไอ้เนี่ย นี่ให้มันกลายร่าง เฮ้ยอะไรอ่ะ สามเก้า มาอยู่ทำเชี่ยอะไรตรงนี้เนี่ยนี่ ไม่รู้เรื่อง ดึงดึงสิ เออรู้สึกว่าโปเกมอนภาคใหม่มาแล้วอ้าวเชี่ย นะโปเกมอนภาคใหม่มาแล้วก็อัดแต่เป็นซีรีส์สองเคยบอกไปแล้วหรือยังวะ นะไม่รู้นะฮะ ก็อัด แต่ยังไม่รู้ว่าอัดวันไหนหรือปีไหนนะฮะก็ขอให้มันภาคใหม่กว่านี้ก่อน นะปวดหัวเลย ส่วน หนึ่งจุด แปด ที่มาใหม่ก็คืออัดอัดแน่ฮะ ก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะโอ้เฉียบ ก็คือชอบอ่ะไหมครับชอบในระดับหนึ่ง นะแต่อย่าขอกันเยอะ เดี๋ยวอย่าไปตกเรื่องนะกูยืนพื้นเลย นะผมยืนพื้นเลย อืมห้องเซ็นเตอร์ ฮึบฮึบฮึบแน่ แน่อ้าวเชี่ย ขอโทษครับโอ้มันเลิกพูดไม่ได้ครับก็คือมันติดนะเป็น สันดานเอ้ยนิสัยนะ เดี๋ยวขอไปขุดทรายตรงนี้ก่อนยังไงวันนี้ก็ไม่ได้ทำหรอกห้องก็คือตั้งคิดว่า ขุดหินกันเถอะแน่ นี้แหละเป็นความว่าแน่วะ ใช่ครับคำหยาบแล้วค่อยมาค่อยๆปรับกันครับถ้าปรับวันนี้ก็ยังไงไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ครับจะเก่งขนาดก็ไม่ได้ครับ ก็นะ ได้หยาบแล้วก็หยาบไปเลยนะหัวเลย ครับนี่นะเขาปิดฝนก่อนนะเขาแยกเขาแยกปิดฝนก่อน ขั้นแรกนะฮะปรับเป็นสร้างสรรค์ อัพ G Game Mode ไม่ใช่ ครับเคลียร์สี่เคลียร์ เฮ้ย ครับ มอเตอร์ เคลียร์โอเค จะมืดแล้ว นะฮะ ฟาร์มนี้ใหญ่นะใหญ่ใหญ่ในยาวด้วยอืมหมายถึงฟาร์มหมายถึงฟาร์มจริงนี่จริง เดี๋ยวเราต้องมากะก่อนว่าเออเอาระยะนี้แหละนะฮะโอเคไม่ต้องกะแล้ว ทรายรู้สึกว่าจะมีปิดถุยจะมีวิธีขุดทรายอยู่นะฮะก็คือง่ายๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคไม่ขุดแล้วกันนะขอไม่ขุด จะทำเป็นระบบ redstone โอ้เช อืมดูดิข้างบนมีทรายเปล่ามีด้วยเว้ย เออหน้าตาดีในระดับหนึ่ง ยังไงก็ต้องขุดอยู่แล้วฮะพื้นเนี่ยไม่ขุดก็คงอยู่ไม่ได้ อ่าเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ โอเคถามว่าทำทำไมดูแล้วกันครับ อ่าใช้ทฤษฎีเอ๊ะทฤษฎีทฤษฎีทรายตกนะฮะก็คือถ้าทรายมันตกลงมาก็จะแตกไปเลยนะหมายถึงทรายนะ คิดอย่างอื่นอืม ผมว่าคนเขาไม่คิดแล้วครับผมไม่ได้คิดแหม นี้ก็ใช้วิธีขุดธรรมดา แต่ใช้ทฤษฎีแต่ใช้วิธีนั้นก็รู้สึกว่าจะ ประหยัดดีนะแต่ไม่ประหยัดทอดประหยัดก็เท่าเท่ากันนะฮะเท่ากัน แล้วก็ เท่าเท่ากัน ห้องเอาใหญ่ขนาดไหนเรา ไม่รู้ครับ ห้องเอาใหญ่ไม่ยังไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากนะฮะ อืมเชดยู ไม่มีทราย ขุดออกมา เรื่องใหญ่มากครับก็เป็นห้องเหมือนบ้านเล็กๆนะฮะบ้านตากอากาศ อากาศดีอากาศดี อืม เอาเจ็บโอ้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 ลืมลืมลืมปวดหัวเลยไงปวดหัวเลย โอเค โอเคนะฮะก็ พยายามประมาณนี้ทุย ห้องเล็กไปเล็กกว่าบ้านผมอีก ก็ขุดไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันวางเชิงวางเชิง โอเค วันนี้จะจบก่อนไหมขี้เกียจแล้วเนี่ย มันยี่สิบนาทีแล้วตอนเนี้ยยี่สิบกว่านาทีละ เอ้ยสิบกว่านาทีเองนี่หว่า คราวนี้หาอะไรทำดีกว่าเอ๊ะไปเก็บวงเก็บเวลก่อนแน่ ผมกินอาหารกัน เฟโร อ่า อาจิตา แต่จะชื่อ เครียดนะเครียดเลยปวดหัวเลยเอ๊ะอะไรอะ ไม่จีแคปเวลเก้า อือหือ จบจากคลิปนี้ก็ต้องมีงานต้องทำอีกเนี่ย ไม่ได้ว่างนี่ว่า มีงานทำ ไปสิยืนขึ้นเลย วิธีทำให้มันโดนง่ายๆครับ ไป เห็นไหมฮะง่ายๆจิ๊บจิ๊บจิ๊บไง ตายเลย กระจอกว่ะ หาอะไรให้เก่งๆวันนี้ดิเก็บเวลเออตั้งชื่อว่าเก็บเวลวันชิวๆหนึ่งไหมครับ Go back ก็เก็บเวลดีเนี่ย ก็ดีในระดับหนึ่งเอ๊ะไงขอบใจเพื่อน โอ้ตบเกียนแตกโอ้เวลยี่สิบเก้าแล้วอู้หน้าตาดี ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว นะผมจะถือขวานไปเป็น assassin นะฮะอย่าไปพลาดพิงเกมข่าวนะโดนชิบหายเลยว่านะชิบหาย เป็นคำหยาบที่กลับบ้านอะไร ช่างหัวมันแล้วกันฮะลงก็จบลงก็จบเลยหมายถึงไม่มีอีกเลยนะก็จะไปเกมอื่นเลยถ้าลงว่านนะ ไม่ลงฮะนั่นไง ไรจูมาสู้ด้วยตบเกียนแตกตบเกียน หน้าตาดีในระดับหนึ่ง เอ๊ะโอ้เวลสิบสามเวลสิบห้ากระจอก นี่อย่างผมอ่ะวุดโทษอีกับยาง เอ๊ะมันตีกันอยู่ด้วย สามเก้าเอามาโอเคครับเอาละฮะตอนนี้ ตบกันเอาไม่ไกลอู้สามสามกระตาครับอืมยืนขึ้นเลยเปิดหัวเลย นะ ตบไม่เข้าครับเอาตอนนี้ ชื่ออะไรวะ ชื่อคาโครอส ใช่ปะวะ ช่างแม่ง ช่างของมันโอเคปั๊บผมเสียบต่อยังรอนะตบ ตบเกียนแต่ตบเกียนแหม นัดเดียวจอดอ้าวกลายร่างแล้วครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับโอ้เช็ดโอ้ไม่แกโอ้ เย่ นะฮะก็กลายร่างเรียบร้อย เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นกลายร่างโปเกมอนกันเถอะอะไรประมาณนี้แน่ โอ้โหหน้ายืดหน้าหน้ายืดโอ้ตัวบักเอฟโอ้ไม่แก สยืนขึ้นเลย นะมาดูกัน โอ้โห สูงชิบหายเลย เอาเอาเลยครับ เดี๋ยวเก็บกันขี่ได้ไหมเนี่ยขี่ยาเค โอ้เช็ดขี่ไม่ได้ด้วยเย้ กวนเต้นขี่ไม่ได้เอามาหามา You spin me right round baby right round อะไรบินผ่าน Oh shit เก่งเก่งเก่งสามแปดมันอยู่ไม่ได้หรอกครับอย่างนี้ ตบตบอย่างนี้ต้องตบตบเกียนตากันเลยทีเดียวใช้ท่าบริสแอบกัดไม่เข้าแล้วครับแอบมันตบแล้วเกือบตาย ตบตบเกียนตบตบสิมันท่าอะไรไป ใช้ท่านี้รอดรอดเอ้าอู้เช็ดโอ้ไม่แก เอาถึงกับลงไปแดนดิน ไป ยัง จะไปไหน ยืนขึ้นเลยเนี่ย โอเค ฮึบ ตบเกียนแต่ภายในนัดเดียวหมัดหมัดไม่ใช่นัดหมัดเดียวโอ้เช็ด ท่าอะไรไป เอ๊ะโอ้เช็ดกำลังอยากสู้พอดีเลยบอกว่าเลย ตบเกียนยัง ตบตบนะโอเค เกือบตายผมหมายถึงผมเกือบตายเนี่ย เก็บเวลโปเกมอนเล่นๆนี่นะการแก้เบื่ออะไรมานี้ อยากไปซีรีส์อื่นแล้วนะฮะซีรีส์นี้รู้สึก อืม ช่างแม่งเอ้ย ฮึบอืมทางไหนทางหน้า ไป โอ้โหเจอบอสเอาเอาเจ็บเจ็บอืม เจอบอสครับเจอบอสบอสเลือดแดงด้วย ไม่ตบคงอยู่ไม่ได้อ่าโอ้ชิตไม่หกสิบสี่ทำได้ยิ่งใหญ่เว้ย ปวดหัวเลยโอ้ตบมันเกือบตายมันตบอืมลดไปครึ่งหลอด เจอบอสกันทำไมครับอืมเรียบร้อยนะสบัด เวลสามสองเวลสี่สิบห้าโอ้ชิต ท่าอะไรไม่รู้เก็บไป โอ้โอ้มาเตอร์บอลโอ้ชิตโอ้โอ้เย่เย่เย่ เก่ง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  กำลังอ่า ไปเชี่ย สามห้าไม่จบไม่จบ อืมอ้าวสู้ไม่ได้ โอเค ตบเกียนแตกอ่า ไม่ได้ผลอ่ะได้ผลด้วยเว้ย โอเค โอ้เช็ดโอ้ไม่แกอยากตีกับตัวนู้น เอาเช็ดเอาเวลห้าเวลสิบเจ็ดอ้าวอยู่เยอะหมดไปหมดเลย เอาปิดปิดโฟนปิดโฟน เนี่ยปิดโฟนดีกว่า ปิดสปิดโฟนปิดโฟนก็ช่างแม่งครับ คนหนึ่งอะไรเนี่ย เอาเย่ ตัวตัวอะไรวะ ตัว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 เร็วสี่สิบหกมันอยู่ไม่ได้ แน่ ตบเกียนตบตบเอาตบสิไฟแน่เน้นโอ้โหเกือบตาย ทำได้ยังไงวะ ตบตบเกียนตบมันแนนตบเกียนแตกไปสามสามกันเลยทีเดียวฮัส ก็คือ เอ พี แชร์ก็แชร์ได้อยู่นะถ้าไม่มี เอ พี แชร์วันนั้นก็ก็คงไม่มีผมวันนี้ นะฮะโอ้โหทำอย่างกับเขาตายไปแล้ว ฉัน คนที่โดนจะแทงข้างแรงและมันจะรู้ถึงหัวใจ โอ้ตัวอะไรอ่ะอืมเอามันฟาร์มนี่ว่าเอ๊ะตายเลยปวดหัวเลย เอ๊ะรู้สึกว่าท่านี้จะเป็นเฮ้ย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 มันอยู่ไม่ได้มันตบ ตบตบตบสิไฟอย่าง เฮ้ยไม่แม่นซะยืนขึ้นเลยนะอ้าวไม่จบ ไม่จบใช่ไหมเฮ้ย โอเค ตบตบสิไฟ อ้าวกดไม่ติดอ้าวหมดแล้ว ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังและมันจะรู้ถึงหัวใจ โอ้มันใหญ่มากอืมเราทำอะไรลงไป อย่าอย่ามีโปเกมอนมาอะไรแถวนี้มันไม่ได้ โอเค เดี๋ยว ตัดครั้งนี้ก็ตัดไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ก็บอกจบก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะฮะก็ วันชิวๆใน minecraft แน่ๆครับชื่อ part นะเอาเฮียอะไรตกยังไงยังไงนะนะโอเคบอกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลืมบอกอีกโอ้ shit นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายนะฮะอ่าโอ้เวลสี่สิบเจ็ดตบเลยครับตบตบตบไม่ตบไม่ได้ไม่ลืมไป ท่านี้แล้วกันถ้าไม่อ่าท่ายากด้วย อู้เช็ด โดนตบที่ตายเนี่ยยืนขึ้นเลย ปวดหัวเลยโอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ตบตบ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe บวกด้วยแชร์นะฮะมีอะไรก็เม้นใต้ description ได้นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ